ได้มีข่าวว่ามีกรณีที่ เมาแล้วขับนะครับผมอย่างแรกเลยผมกราบขอโทษพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับ และน้อมรับต่อความผิดที่เกิดขึ้นทั้งหมด และจะเข้าสู่ กระบวนการทางกฎหมายเช่นประชาชน คนหนึ่งเหมือนประชาชนทั่วไปนะครับ สิ่งที่ผม รู้สึกเสียใจ มากๆมีอยู่เพียงสองอย่าง คือผมทำให้พี่น้องประชาชน ผิดหวัง และผม ขอประกาศ ลาออกจากการเป็นสสนะครับ อีกอย่างหนึ่งจากการที่ผมไม่ได้เป็นสสก็จะไม่สามารถทำให้ผม ได้เข้าไปโหวต สมรสเท่าเทียมที่ผลักดันมาตลอดมาครับ ก็ ผมต้องการจะขอแถลงขอโทษพี่น้องประชาชนจากใจจริงครับ
ในความรู้สึกของการเป็นผู้นำพรรคเรา ก็รู้สึกเสียใจสิ่งที่เกิดขึ้นครับ
ที่ติดตาม
ลงบันไดที่